สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับบริษัทที่อยู่ในอุตสาหกรรมเครื่องดับเพลิงมากกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี มียอดขายตอนนี้ถึงพันล้าน มี product อยู่ในตลาดมากกว่า เก้าพัน item ตราสินค้ามากกว่า สิบ แบรนด์ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยได้ทำ Digital Transformation ยกระดับโดยวางระบบ SAP ERP ขอเชิญ คุณทักษิณตันติไพจิตรนะกรรมการผู้จัดการบริษัท Firetrade Engineering จำกัดมหาชน ทำไมถึงเลือกวาง อี อาร์ พี เป็นจุดเริ่มต้น และเพราะอะไรถึงเลือก SAP by Design เวอร์ชัน Netizen Arabica
บริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ auditor เองมี comment ว่าระบบ อี อาร์ พี ของเดิมไม่เหมาะสำหรับการที่จะทำให้บริษัทมันโตไปกว่านี้ เราก็เลยมองดูว่าจะหาตัว อี อาร์ พี ที่เป็น International Brand SAP by Design ที่มีความสามารถในการที่จะบริหารจัดการบริษัทขนาดกลาง SAP ได้มีการทำ อาร์ แอนด์ ดี กระบวนการในการทำงานที่เหมาะสมทั่วโลก กระบวนการที่รัดกุม ซึ่งเราก็มองดูว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่ดีน่าจะเลือกใช้ เราก็ต้องปรับกระบวนการที่ทำงานดั้งเดิม เพื่อให้matching กับกระบวนการของทาง SAP การจัดเก็บข้อมูลก็ยังจะเก็บบนคลาวด์ซึ่งเราไม่ต้องมีตัวเซิร์ฟเวอร์ของเราเอง ประหยัดค่าใช้จ่ายเรียกดูข้อมูลบัญชีทำงานได้จากที่บ้าน ซึ่งก็เป็นข้อดีของตัวนี้ที่เราเลือก Netizen Arabica เพราะว่าเป็นตัว อี อาร์ พี ที่มีการพัฒนาซอฟต์แวร์ by design ให้เหมาะสำหรับเมืองไทย adapt เข้ากับมาตรฐานบัญชีของไทยได้ matching กับกรมสรรพากร เราก็เลยเลือก Netizen แล้วก็ทีมงานของ Netizen เองก็มีประสบการณ์ในการ implement
ทีมงาน Netizen เข้ามาช่วยเสริมในส่วนนี้ยังไงบ้าง
เป็นพี่เลี้ยงพนักงานของฝ่ายเทรดจนสามารถ implement สำเร็จแล้วก็ go live พัฒนาระบบการจัดการของเราให้มีความเข้มแข็งที่จะแข่งขันได้ในตลาด
หลังจากได้ใช้ระบบ
ค่ะ
SAPBusinessByDesign เวอร์ชัน Netizen Arabica ประสิทธิภาพในการทำงานเป็นยังไงบ้างคะ เร็วขึ้นไหมคะ
เร็วขึ้นค่ะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ลดขั้นตอนในการทำงาน แต่ก่อนจะปริ้นเอกสารออกมา แล้วเราก็ให้เซลล์เซ็นผู้จัดการเซ็น
ค่ะ
แต่ตอนนี้มันวิ่งตาม flow เก็บในแฟ้ม
เอกสารก็จะเยอะ
เอกสารทุกอย่างเยอะ แต่ทีนี้เก็บในระบบ
ดูในส่วนของการบันทึกบัญชี การทรายข้อมูลของแต่แต่ละแผนกส่งข้อมูลเข้าในระบบโปรแกรม
ค่ะ
มีข้อมูลที่น่าเชื่อถือในการวิเคราะห์ตัดสินใจสำหรับผู้บริหาร สามารถ create ข้อมูลให้ละเอียดเพิ่มขึ้น มีความฉับไวในการคีย์ข้อมูลวิเคราะห์เร็วขึ้น กรองข้อมูลการจำแนกหมวดหมู่ชัดเจนยิ่งขึ้น
Netizen มีชื่อเสียงด้านที่ปรึกษาของโปรแกรม
ค่ะ
มีทีม ซี อี Support จะผ่านระบบของ Origami SAP by Design มีความคล่องตัวในการทำงานมากขึ้น จุดดีก็คือทำงานที่บ้านได้
ทั้ง work from home หรือ work anywhere ก็ได้
อ่าฮะ มีความรวดเร็วของการทำงาน Tracking ของเอกสารดูจาก Doc Flow ได้เลย ทราบ status ของการทำงาน สามารถเก็บ log user ว่าใครทำอะไรเวลาไหน ใช้แล้วชีวิตดีค่ะ
สุดยอดมากค่ะ
ดีมากค่ะ